สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ดูดวงความรักนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีมังกร ราศีพฤษภและราศีกันย์นะคะ วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะของ Channel นี้อยู่ในที่ใต้ description box นะคะ ส่วนท่านใดที่ยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยราศีหรือลัคนา ดาวศุกร์ดาวจันทร์ที่คุณทราบสามารถรับชมคลิปที่เป็นธาตุหรือราศีของ Channel ของหมอแจนได้นะคะ เราจะมาดูว่าชาวธาตุดินนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ความรักนะคะ สถานการณ์หรือเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนะคะ กรกฎาคมนะคะ หกสิบห้า นี้ชาวธาตุดินนะคะพฤษภนะคะ กันย์มังกรนะคะ จะเจอผู้คนสไตล์ไหนอะไรแบบไหนขอให้ได้เปิดให้ได้รับรู้นะคะ เป็นการเช็คพลังงานแบบล่วงหน้านะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ไม่ได้ดูดวงผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนขอให้เจอความรักที่ดีงามนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ เอาละค่ะ มาดูพลังงาน energy เลยค่ะ ขอดูพลังงานก่อนนะคะว่าชาวธาตุดินนะ เป็นยังไงอะไรบ้างนะคะ ว้าว เก้าเหรียญนะคะ อืม นะคะ ชาวธาตุดินนะคะ เขาบอกว่าน่าจะโฟกัสเรื่องเงินแหละนะคะ เงินเนาะ งาน เอาละนะคะ มีการเดินทางไกลเนาะ น่าจะมีการเดินทางไปไหนคะเนี่ย อืม นะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาบอกว่าพลังงานความรักนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลง healing นะคะ healing ปรับสมดุล ปรับ balance เยียวยาจิตใจ อาจจะมีพลังงานอะไรนะคะ ของการเดินทางนะคะ เกี่ยวกับงานนะคะ การเดินทางไกลงานติดต่อประสานงานนะคะ หรือความรักอาจจะมาแบบกระทันหันนะคะ อาจจะมีข่าวดีจาก ต่างถิ่นแดนไกลนะ ต่างถิ่นแดนไกล หรือต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะนะ มีความรู้สึกว่านะคะ เป็นการปรับสมดุล healing เยียวยาจิตใจอะไรแล้วนะคะ อาจจะนะคะ เปิดโอกาสให้ตนเอง ทำไมคะ มี มี มีใครเข้ามานะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มอบความรักความสัมพันธ์ เออ นะคะ ว้าว อืม นะคะ มีคนมาหลงเสน่ห์นะ อืม เอาละสิ อืม ชาวธาตุดินน่าจะมีเสน่ห์มากนะคะ เดือนนี้ อืม มีผู้คนเข้ามาแย่งชิงคุณเลยแหละนะคะ อืม นะคะ โอ้ my god นะคะ มีคนเข้ามาหลายคน มีเสน่ห์นะคะ เอาละค่ะนะ ชาวธาตุดินนะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะคะ ใครบางคนอาจจะนะคะ หมอขออนุญาตพูดว่าอาจจะมีการมาพูดคุยนะคะ ติดต่อสื่อสารนะคะ เขาเรียกว่าปุ๊บปั๊บนะคะ คนคนนี้ก็จะเข้ามาทำไมคะ เออ จริงจังชัดเจนกับเราเลยนะคะ เออ มาหลงเสน่ห์เรานะคะ เออ นะคะ บางคนอาจจะเจอคนที่ทำไมคะ ฐานะดี เออ นะคะ พร้อมเปย์นะคะ โสดมานานมากนะคะ หรือคนที่รอคอยความรักต่างถิ่นแดนไกลอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ เออ มันเหมือนมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ใครบางคนที่กำลังรอรอว่าเขาจะเลือกฉันไหม มันเหมือนรู้สึกว่าเขาเลือกคุณ เขารักคุณ และเขาหลง เขาเสน่หาอะไรแบบนี้นะคะ อืม ถ้าพบเจอหรือถ้าพบเจอนะคะ มีสิทธิ์ที่นะคะ จะได้มีความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจน เขาเรียกว่า เขาเลือกฉันน่ะ เออ เขาโฟกัสมาที่ฉัน เขาเลือกฉัน ในการอดทนที่รอคอยตั้งนานแล้ว เออ รอคอยใครสักคนหนึ่งที่จะไม่จริงจังจริงใจ ที่จะมา healing เยียวยาจิตใจ หรือ เอ่อ จะทำให้เราหลุดจากสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เรามันเหมือนแบบว่า เอ่อ คิดเรื่องราวในอดีตน่ะนะคะ ในเดือนก่อนๆหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ เหมือนว่ามีคนมาหลงเรา อืม มาหลงเสน่ห์เรานะคะ บางคนอาจจะมีคนเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ อืม นะคะ ต้องเคลียร์คิวดีๆนะคะ อืม นะคะ ความรักนี่ขึ้นสิบไม้เท้าเลย เหมือนแบบว่า เออ ฉันจะเอาอย่างไรดีเนาะ ระวังจะมีใครมาตีกันนะนะคะ ระวังจะรถไฟชนกันด้วยนะคะ ดวงมหาเสน่ห์เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาบอกว่า เอ่อ ขอดู เอ่อ มันมีราศีนะที่คาบเกี่ยวนะคะ หมอไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น energy คนที่กำลังสัมพันธ์กับคุณอยู่หรือเปล่านะคะ มันมีราศี เอ่อ มังกร ก็คือเป็นชาวธาตุดินขึ้นมาเองเลย มังกรนะคะ แล้วก็สิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ เออ เขาบอกว่าความรักที่ทำไมคะ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงไป อืม นะคะ มีคนมาเสน่หา มีคนมารักมาหลง อะไรประมาณนี้ มันเหมือนเป็น เป็น เป็นความรัก เป็นความหลงนะคะ เช่นเราอยากได้อะไร เขาน่าจะแบบ อืม ให้อะนะคะ ให้ถวายหัวเราอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ King of Pentacles มาด้วยนะคะ อืม นะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนี่มันเป็นแบบ energy ที่แบบเนี้ยนะคะ หกไม้เท้าอะ Victory นะคะ คือเหมือนแบบว่าเราประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องความรัก เรารออดทนรอคอยคนคนนี้มานานและที่คุยที่คบ หรือที่ผ่านมาเราไม่มีความรัก ก็คือจะมีคนมารักมาหลงอะนะคะ บางคนแล้วขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยของคุณนะคะ ไม่ใช่ว่า อืม ทุกคนจะเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ อืม นะคะ บางคนก็ทำไมคะ รู้สึก รู้สึกแบบว่าหลุดพ้นจากพันธนาการที่ไม่ดีนะคะ มีความ healing เยียวยาจิตใจออกจากสถานการณ์เก่าๆเดิมๆ คือมีความสุขอะเหมือนคุณมี energy ที่มีความสุขหัวใจชุ่มชื่นเบิกบานนะคะ ความรู้สึกที่ใหม่ๆ feeling ใหม่ๆก็เข้ามา ทีนี้ทำให้เราอะนะคะดูดีมีเสน่ห์ ยิ่งชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรเนี่ยนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า luxury นะคะ บุคลิกนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้แบรนด์เนมหรือไม่แบรนด์เนมหรืออะไรอย่างเงี้ยบุคลิกของคุณนะนะคะ มันดูแบบภูมิฐานเออมันดูดีนะคะ และบางคนนี่แบบว่าหน้าตาดีด้วยอะไรแบบเนี้ยทำงานเก่งหาเงินเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ตอนเนี้ยก็มีคนมารักมาหลงคุณ ยิ่งเป็นคนที่ดาวศุกร์ในพื้นดวงจริงๆของคุณนะคะ ดวงความรักเนี่ยเดินดีนะ หรือใครแบบดาวศุกร์อยู่ในเออเขาเรียกว่าราศีมีนเนาะ อ่าอะไรนะเรือนวินาศอ่ะอืมนะคะ มันจะมีความรักสายเปย์ที่ยังน่าจะยังไม่เปิดเผยในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ยังไม่ควรเปิดเผยก่อนนะคะ อาจจะแบบปุ๊บปั๊บเขามาถูกใจแล้วก็เอ่อทำไมคะ อืมมาหลงเราอะไรเงี้ย พร้อมที่จะ support นู่นนี่นั่นอะไรจัดสรรจัดหาให้เราอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เราเหมือนแบบ เอ้ยไม่เคยเจอคนแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ เออแบบว่ามามารักมาหลงเราแบบคิดจะจริงจังอะไรแบบนี้เลยแบบด้วยความกระทันหันนะคะ หมอเชื่อว่ามันเหมือนกระทันหันอะมันเป็นอะไรที่เหมือนกระทันหันนะคะเออกระทันหันนะเออการติดต่อสื่อสารนะคะแบบกระทันหันคนคนนี้เข้ามาใน เอ่อในในความสัมพันธ์ในการพูดคุย อาจจะมาในเรื่องงานในเรื่องโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็ได้ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเหมือนแบบ เอาอยู่ดีๆฉันโสดเพราะไพ่ใบแรกมันขึ้นไพ่ของคนโสดนะคะ คนโสดที่มีความมั่นใจตัวเองมากๆ คือเอาง่ายๆอ่ะคุณยังไม่ได้แต่งงาน ไม่ว่าคุณคุยหรือไม่คุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะพฤษภ กันย์มังกรนะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันเป็น energy ที่ดี อืม แล้วก็มันเหมือนว่าคุณน่ะมีพลังอำนาจเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหมอขอเรียบเรียงคำพูดก่อนนิดนึง คือคุณน่ะ เอ่อ อยู่ เอ่อ คุณน่ะ ปกติเราอะถ้าเกิดว่าบางทีในความสัมพันธ์อะใช่ไหมคะเราในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรามีอำนาจเหนือคนที่มาสัมพันธ์กับเราอะค่ะนึกออกไหมคะตัวเราอะตัวตนของเราอะนะคะทุกคนอะเหมือนตกอยู่ใต้อำนาจมนต์สะกดของเราความรักตกอยู่ใต้ความเสน่หาของเราค่ะนึกออกไหมเราควบคุม control ได้เออแบบเนี้ยอย่างเช่นถ้าคนเป็นโสดมีใครมาคุยหลายคนนะคะพวกนั้นอะ เขาพวกนั้นนะคะก็คือทำไมคะจะเหมือนทำทุกอย่างอ่ะเพื่อจะให้ได้ครอบครองเราเออนึกออกไหมเพื่อให้เราจะเลือกเขาอ่ะนะคะเออ คือแบบเพื่อให้เราแบบว่าเห็นความสำคัญของเขาเอออันนี้คือแบบดวงมหาเสน่ห์มีคนรักหลงนะคะอืมมีคนรักหลงบางคนอาจจะปุ๊บปั๊บ ตัดสินใจนะคะปุ๊บปั๊บตัดสินใจหมายถึงว่าอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยก่อนนะเออปุ๊บปั๊บตัดสินใจอะนะคะขึ้นอยู่กับนะคะเอ่ ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองด้วย ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ เพราะว่าการอ่านดวงครั้งนี้คือทำไมคะ มันเป็นแบบภาพรวมถูกไหมคะ ขึ้นอยู่กับการกระทำและการตัดสินใจของตัวคุณเอง ว่าคุณอยู่ในพลังงานไหนใช่ไหมคะ บางคนรู้สึกว่ามีความสุขเรื่องทุกข์เก่าๆหลุดพ้นจากสถานการณ์ไม่ดีคือ healing และเยียวยาจิตใจ ไม่รู้สึกหนักเหนื่อย ไม่ต้องแบกรับภาระอะไร เดินออกจากสถานที่เดิมๆอะไรแบบนี้ คือหลุดพ้น เออหลุดพ้นจากวิบากอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน healing มีการ healing healer นะคะ มีคนมารักมาหลง มีคนหลายคนที่เข้ามาคุย พร้อมจะ support ดูแล จนฉันวุ่นวายไปหมดเลือกไม่ถูกว่าฉันจะเอาใครอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อืม หรือใครบางคนที่แบบโสดมานาน พบเจอคนนี้ปุ๊บปั๊บฉับพลันอย่างเงี้ย ตัดสินใจอยู่ด้วยกัน หรือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง และเขาพร้อมที่จะ support เราเรื่องเงินทองหรืออะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับไม่รู้ว่าคุณไปเจอสถานการณ์อะไรนะคะธาตุดินโอเคไหมนะคะ แต่มันเหมือนว่า เป็นไปในทำนองที่ดีนะ เดือนกรกฎาเนี่ย อืมนะคะ เดือนกรกฎานะคะ เดือนกรกฎาคมหกสิบห้านี้นะคะ เหมือนว่า เอ้ย ฉันเป็นผู้ที่จะควบคุมบงการในความรักเลยล่ะ ฉันมีทางเลือก เออ นะคะ ฉันเป็นผู้แบบจะได้เลือกสักที เออ ในท้าย ในอดีตเราจะอาจจะแบบว่าต้องคอยไปพะเนาพะนอใคร หรือในอดีตเราอาจจะต้องไปวิ่งตามใครก็ไม่รู้ที่ไม่เห็นคุณค่าของเรานะคะ เออ นะ อันเนี้ยมันเหมือนว่ามัน มันเหมาะกับคนที่เป็นม่ายหรือเป็นโสดนานๆนะคะ อืม ที่คุณจะเจอสถานการณ์แบบเนี้ย แต่ก็หมอเชื่อว่ามันขึ้นอยู่กับดวงพื้นดวงเดิมของคุณด้วยว่าคุณน่ะจะเจอสถานการณ์อะไรนะคะ จะเจอสถานการณ์แบบไหน มันมีเรื่องที่แบบปุ๊บปั๊บเข้ามาน่ะ อืม มีคนมาหลงเสน่ห์เราแบบตามตื้อเราตามตื้อเราแบบ เออ จะเอาเราให้ได้อะนะคะ อืม แต่ใครบางคนนี้นะ แบบว่าถ้ามีความรักความสัมพันธ์แบบปุ๊บปั๊บนะ คือน่าจะยังไม่ควรที่จะเปิดเผยอะไรขึ้นมาก่อนนะคะ อืม ไม่ควรที่จะเปิดเผย จะเหมือนว่าจะบอกว่ายังไงอะ เออ คือถ้าไม่เปิดเผยอะ มันมีเรื่องดีๆไง แต่ถ้าเปิดเผยเร็วอะ มันคืออาจจะมันไม่รู้อะ ก็มันแบบไม่ต้องเปิดเผยอะนะคะ เอาง่ายๆอะ ไม่ต้องแบบว่าประกาศตัวลงโซเชียลว่าฉันไปเที่ยวกับคนนี้ คนนี้ซื้อแหวนเพชรให้ฉันนู่นนี่นั่น คือไม่ควรที่จะทำนะคะ เพราะบางทีมันอาจจะแบบว่าวิบากกรรมหรือจะบอกไงอะ เจ้าเวรในกรรมมันอาจจะมาเช็คบิลเราในลักษณะที่แบบว่า โอ๊ย อวดดีนักใช่ไหม คนนู้นคนนี้ก็จะมาเอาไอ้นู่นไอ้นี่เราอย่างงู้นอย่างงี้เข้าใจไหมคะ หรือมันจะมีมารเข้ามาผจญทำให้ทำไมคะ เราอาจจะไม่ได้สมหวังหรืออะไร อันนี้คือที่ที่เขาบอกว่าทำไมจะต้องไม่เปิดเผยอะไรเงี้ย มันเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ ให้เข้าใจว่า เอ้ย เดวิลเนี่ย มันควรแบบทำไมคะ หรือเราลองคบลองคุยก่อนไหม เช็คโปรไฟล์ก่อนป่ะ เออ เพราะว่าอันนี้มันเป็นช่วงในหนึ่งเดือนนะคะ นึกออกไหม หนึ่งเดือนว่า เอ้ย เดือนนี้ดีมารักมาหลงเรา แต่เราไปเปิดตัวหรือเดือนหน้าเราไม่รู้ว่าดวงเป็นอะไรยังไงใช่ไหมคะ อันนี้คือพูดให้ระวังไว้เฉยๆนะคะ พูดให้ระวังไว้เฉยๆนะคะ อืม มีใครมารักมาหลงอาจจะปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ มีแฟนอะไรแบบนี้นะคะอืม ก็คนที่มี energy สัมพันธ์นะ ชาวธาตุดินนะคะ เดือนกรกฎาคมนะ ธนูนะ แล้วก็สิงห์ แล้วก็มังกร ถ้ามีราศีอะไรที่โดดเด่นหรือเกี่ยวเชื่อมหรือสัมพันธ์คือราศีลัคนาของเขาดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ อืมนะคะ ให้คุณคิดและพิจารณาแล้วก็นะคะ เอ่อ ตอบคำถาม ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจและการกระทำของคุณเองว่าจะอยู่ในสถานการณ์ healing ไหม หรืออยู่ในสถานการณ์ไหนก็คุณตัดสินใจเองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะ โอเคนะคะ ท่านใดที่นะคะอยากดูดวงส่วนตัวเพื่อเช็คพลังงานนะคะ ความรักการงานการเงินโชคลาภนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เราดูดวงให้นะ จากวันนี้ หก เดือนไปข้างหน้านะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าจะคบกับใครสักคนหนึ่ง คนนี้มี energy ที่เป็นเนื้อคู่ไหม หรือนะคะ อันนี้คือไม่ได้คุยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณต้องรู้วันเดือนปีเกิด ถ้ารู้เวลาตกฟากยิ่งจะดีมากๆนะคะ หมอจะใช้ศาสตร์สองศาสตร์ไพ่ทาโร่กับโหราศาสตร์ไทยนะคะ เพื่อดูเนื้อคู่ให้คุณนะคะ ว่ามีสิทธิ์ที่จะแต่งงานหรือเลิกหรืออะไรยังไงเราจะบอกนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราจะพิมพ์ตอบเป็นคำถาม เอ่อ เป็นคำตอบเป็นตัวอักษรให้เท่านั้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่คุณต้องรู้วันเดือนปีเกิดและปีนักษัตริย์ของเขานะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาว่า เออ คนนี้จะคบหาดูใจไปได้ไหม จนหรือรวยอะไรอย่างเงี้ย มันจะบอกนะคะ เพราะดูถ้าดูแบบเนื้อคู่นะคะ หรือจะแต่งงานหรืออะไรแบบเนี้ย ถ้าเช็คแบบเนี้ยจะดีกว่าได้ความแม่นยำนะคะ ส่วนนะคะ ใครที่คิดว่า เอ่อ ความรักไม่ค่อยดี อยากได้เงินทองโชคลาภความรักการงานการเงินอะไรเงี้ย ก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดเลขมงคลไปนะคะ จะเจอสิ่งที่ดีๆนะคะ มีคนมาเปย์เราเงินทองอะไรอย่างเงี้ย ธุรกิจอะไรก็ได้หมดนะคะ ส่วนใครที่คิดว่า เอ่อ ข้อนี้มันจะแยกมาจากข้อที่เมื่อกี้ที่พูดนะคะ เอ่อ การจัดเลขมงคล เช่น เราเน้นหาความรักชาวต่างชาติ แล้วเข้าแอปหา เราจะคุยกับต่างชาติอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็จัดเลขมงคลไปนะคะ เอ่อ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขอคนที่พร้อมโอนทั้งหมดนะคะ ที่แอดไลน์ ไอ ดี มา รายละเอียดอยู่ที่ใต้ description box นะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ สอบถามแล้วหรือแอดมาเสร็จแล้วพร้อมโอนเงินเลยส่งสลิป แล้วเราก็จะส่งรายละเอียดให้นะคะ อืม ส่วนคิวดูดวงนะคะ เราจะแจ้งนะคะ หลังจากคุณโอนสลิปเข้ามาแล้ว โอนเงินเข้ามาแล้วว่า คุณจะได้ดูวันนี้ไหม พรุ่งนี้ สองวันหรือ สามวันหรืออะไรเราจะบอกคุณนะคะ ไม่ใช่ว่ายังไม่โอนเงินแล้วก็เช็คว่าวันนี้มีคิวไหม หมอจะบล็อกไปเลยทันทีนะคะ หรือหมอจะไม่ตอบ หรือก็บล็อกทิ้งไปเลยค่ะ เพราะหมอไม่ชอบคนที่บอกว่าจะดูวันนี้และยังไม่ได้โอนเงินเลยนะคะ หมอไม่ชอบแบบนั้นนะคะ บอกเลยนะ หมอเป็นคนที่แบบแบบนี้ค่ะ ชัดเจนแล้วก็ตรง คุณต้องรู้ด้วยว่าเราเขียนว่ายังไงว่ารอคิว หนึ่งถึงสอง วันหรืออะไร ถ้าคุณที่แบบโอนไวดี หมอเป็นคนใจดีค่ะ ถ้าว่างหมอจะดูให้เลย แต่ถ้านิสัยไม่ดีมาทำเป็นเหมือนเจ้าบงการหมอ หมอไม่ดูค่ะ หมอบอกเลยนะ เป็นแบบนี้ค่ะ และลูกค้าที่ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ไม่ต้องใช้อำนาจวางอำนาจกับหมอ หมอไม่ชอบนะคะ หมอไม่ได้เป็นลูกน้องใครนะ หมอบอกเลย เพราะหมอดูดวงนะคะ เออ นะคะ ให้ ให้แบบคิดพินิจพิจารณานิดนึงว่าจะติดต่อหมอแจนคนนี้นะคะ ให้คิดลึกๆ ให้คิดนานๆว่าคนคนนี้เป็นนิสัยแบบไหนนะคะ เออ แต่บางคนนะ อยู่เมืองนอกก็น่ารักนะคะ ไม่ดู ไม่ได้ดูตัวพองอ่ะ ดูแบบปกติ เหมือนคนปกติธรรมดาอย่างเงี้ย ไม่ดูตัวพองครับอกว่าแบบ อืม ฉันพาว ไอ้นู่นไอ้นี่นะคะ หมอไม่ หมอไม่ศรัทธานะ บางคนที่อยู่เมืองไทยก็เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนอะไร ถ้ามาเจอหมอแจนคุณเพื่อดูดวงเพื่อให้หมอแจนพูดหรือชี้แนะแนวทาง เราไม่ได้เป็นลูกน้องใครนะคะ เราใช้บริการตามนี้ โอเคนะคะ ถ้าใครรับได้ก็ดู ถ้าใครรับไม่ได้ผ่านเชิญช่องอื่นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวธาตุดิน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ